สวัสดีค่ะ พี่หนิง Warehouse Story ครบจบทุกเรื่อง Warehouse ที่นี่ที่เดียว เทสล่า กับ Shanghai Speed จาก episode ที่แล้วเราคุยกันนะคะว่า Shanghai Speed มาจาก หนึ่ง ก็คือเรื่องของความพร้อมเรื่องของห่วงโซ่การผลิตภายในประเทศจีน สอง ก็คือแรงงานในประเทศจีนนั้นมีทักษะเกี่ยวกับการผลิตยานยนต์จำนวนมหาศาล และ สาม รัฐบาลจีนนะคะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในครั้งนี้ แล้วก็เราทิ้งประเด็นไว้ที่ว่าทำไมรัฐบาลจีนถึงได้เอาอกเอาใจเทสลามากมายขนาดนี้ เราไปดูกันค่ะ สิ่งที่เทสลารับปากกับทางรัฐบาลจีนมีดังนี้นะคะ ในช่วงแรก รถยนต์เทสลาที่ผลิตในจีนยังคงใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในจีนเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เทสลารับปากว่าภายในกลางปีจะใช้ชิ้นส่วนจากจีนเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และภายในสิ้นปีจะใช้ชิ้นส่วนจากจีนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะคะ เทสลายังรับปากว่าจะมีการสร้างศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี ขนาดใหญ่ในประเทศจีนที่สามารถออกแบบรถยนต์ในประเทศจีนได้เลย ไม่ต้องใช้แม่แบบการออกแบบจากศูนย์วิจัยในสหรัฐ นอกจากนั้นทีมผู้บริหารและผู้จัดการโรงงานก็ยังเป็นคนจีนอีกด้วย รัฐบาลเซี่ยงไฮ้แถลงว่าเงินลงทุนของเทสลานั้นถือเป็นจำนวนเม็ดเงินลงทุนด้านอุตสาหกรรมการผลิตที่มีปริมาณสูงสุดในประวัติศาสตร์จีน แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นที่รัฐบาลจีนมองก็คือ ไม่เพียงแค่โรงงานของเทสลาจะใช้ประโยชน์จากห่วงโซ่การผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในปัจจุบันของจีน แต่ยังจะช่วยขับเคลื่อนและยกระดับห่วงโซ่การผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของจีนอีกด้วย มีนักวิเคราะห์อธิบายว่ารถยนต์เทสลาเปรียบเสมือน iPhone ในยุคก่อน ตอนที่ iPhone มาใช้ฐานการผลิตที่จีน ส่งผลให้เกิดห่วงโซ่การผลิตชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนในประเทศจีนตามมา ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ แบตเตอรี่ ชิปประมวลผล จนต่อมายังทำให้เกิดบริษัทสมาร์ทโฟนสัญชาติจีน ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย เสี่ยวมี่ วีโว่ หรือว่า Oppo ซึ่งใช้ประโยชน์จากห่วงโซ่การผลิตชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนในจีนที่มีอยู่อย่างครบถ้วน เช่นเดียวกัน การมาของเทสลาและการรับปากว่าจะใช้ชิ้นส่วนจากจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อมขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาห่วงโซ่การผลิตชิ้นส่วนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในจีน สุดท้ายแล้ว บริษัทรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของจีนเองก็จะพัฒนาขึ้น และได้ใช้ประโยชน์จากห่วงโซ่การผลิตชิ้นส่วนเหล่านี้ด้วยเช่นกัน การผลิตรถยนต์รุ่นโมเดล สาม ของเทสลาในเซี่ยงไฮ้มีต้นทุนถูกลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับที่ผลิตในสหรัฐ ในอดีตราคาขายของเทสลาโมเดล สาม ในจีน ซึ่งนำเข้าจากสหรัฐอยู่ที่ สี่แสน หยวน ปัจจุบันราคาที่ผลิตในจีนขายอยู่ที่ สามแสน หยวน ซึ่งใกล้เคียงกับราคารถ Mercedes-Benz Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู ในจีน ปัจจุบันยอดขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของจีนมีปริมาณมากกว่าครึ่งหนึ่งของยอดขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั้งโลก ตอนนี้คำว่า Shanghai Speed จึงไม่ใช่เพียงแค่ความไวในการสร้างโรงงานและประสิทธิภาพการผลิต แต่ยังหมายถึงความเร็วที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะมาแทนที่รถยนต์ใช้น้ำมันในประเทศจีน ซึ่งจะตอบโจทย์การรักษาสิ่งแวดล้อมและการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ของรัฐบาลจีนด้วย ในขณะเดียวกัน สหภาพยุโรปตั้งเป้าว่าจะเปลี่ยนรถยนต์ทั้งหมดในยุโรปเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในปี สองพันสี่สิบ เชื่อไหมคะว่า Shanghai Speed จะเร็วกว่านั้นเยอะ โลกอนาคตในจีนมักมาถึงเร็วกว่าที่คาด และหลายคนทำนายอวสานของรถยนต์ใช้น้ำมันในจีนว่าจะเกิดขึ้นภายใน สิบ ปี